จังหวัดกาญจนบุรีจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ตามมติมหาเถรสมาคม วันที่ 28 มีนาคม 2567 เวลา 16 นาฬิกา ที่ศาลาการเปรียญวัดชัยชุมพลชนะสงครามพระอารามหลวง อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีมอบหมายให้นายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีพระเทพปริยัติโสภณเจ้าคณะจังหวัดกาญจนบุรี เจ้าอาวาสวัดชัยชุมพลชนะสงครามพระอารามหลวงประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยว่าที่ร้อยตรีสุภมงคลบูชาถ่ายเทศนายอธิสรรอินตรารองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี คณะสงฆ์หัวหน้าส่วนราชการข้าราชการทหารตำรวจพนักงานรัฐวิสาหกิจภาคเอกชนและประชาชนเข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติและถวายพระพรชัยมงคลถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจังหวัดกาญจนบุรีร่วมกับคณะสงฆ์จัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ตามมติมหาเถรสมาคมโดยกำหนดจัดขึ้นทุกวันที่ 28 ของทุกเดือนตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ 2567 ไปจนถึงเดือนธันวาคม 2567 เพื่อให้ประชาชนได้ร่วมกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติและแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ทั้งนี้จังหวัดกาญจนบุรีจะจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในโอกาสถัดไป ในวันอาทิตย์ที่ 28 เมษายน 2567 เวลา 16 นาฬิกา ณ ศาลาการเปรียญวัดชัยชุมพลชนะสงครามพระอารามหลวง อำเภอเมืองกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี